Talon ยังไร้พ่าย แสดงความเสียใจกับแฟนๆ โอ จี สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ball JanTaKong นะครับผมแล้วคลิปนี้นะฮะเรานะครับผมจะมาสรุปผลการแข่งขันนะครับผม ดี พี ซี นะฮะในโซน Southeast Asia แล้วก็ Western Europe นะครับผมเริ่มจาก สาม คู่แรกนะครับผมของโซน C เมื่อวานนะฮะก็เป็นทีม เอ จี นะครับผมที่ยังคงฟอร์มดีต่อเนื่องนะฮะก็ชนะ Polaris ไป สอง ต่อ หนึ่ง เกมนะครับผมแล้วต่อมานะครับผมเป็นทีมเต็งหนึ่งก็ว่าได้นะฮะในทัวร์นี้นะอย่าง Talon นะครับผมสามารถเอาชนะ Execration ไปได้นะครับผม สอง ต่อ ศูนย์นะฮะยังคงสถิติไร้พ่ายนั่นเอง แล้วก็คู่สุดท้ายของเมื่อวานนะครับผมเป็น เอส เอ็ม จี นะครับผมเอาชนะ Geek Slate ไป สอง ต่อ ศูนย์ นะฮะเรามาดูทางฝั่งตารางคะแนนกันบ้างนะครับผมอันดับหนึ่งนะฮะก็ยังคงเป็น Talon นะครับชนะ ห้า แพ้ ศูนย์ นะครับผมอันดับ สอง ร่วมกัน สอง ทีมก็มี เอ จี กับทีม เอส เอ็ม จี นะครับผมชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง เหมือนกันทั้งคู่ อันดับ สี่ นะครับผมเป็น Execration นะครับผมชนะ สาม แพ้ สอง ส่วนอันดับ ห้า นะครับมีร่วมกัน สอง ทีมก็จะมี Blacklist International กับ Bleed Esport ชนะ หนึ่ง แพ้ สาม ส่วนอันดับ เจ็ด ร่วมนะครับผมใกล้ตกชั้นฮะก็มี Geek Slate กับ Polaris นะครับผมชนะ ศูนย์ นะครับผมแล้วก็แพ้ไปถึง สี่ เกม ก็ยังคงเหลือเกมให้เล่นกันอีกประมาณทีมละ สาม เกม มาดูทางฝั่งโซน Western Europe กันบ้างนะครับผมคู่เปิดหัวของเมื่อวานนะฮะก็เป็น Liquid นะครับผมเอาชนะ Entity ไปแบบง่ายดาย สองต่อ ศูนย์ เกมต่อมาก็เป็น Nigma Galaxy นะครับผมที่เหมือนฟอร์มเริ่มจะกลับมาดีอีกครั้งนะครับผมก็เอาชนะ o r e d o Thunders ไปนะครับผม สอง ต่อ ศูนย์ เกม ก็ถือว่าเป็นการตบทีมน้องใหม่ได้ทั้ง สอง ทีมนะครับผมแต่ไม่ใช่กับทีมนี้นะครับผมนั่นก็คือ โอ จี Esport แพ้ให้กับ Mona Spa นะครับผมไป ศูนย์ ต่อ สอง เกม สงสัยอยากจะลงไปเล่นใน Division สอง นะครับผมดูแล้วเหนื่อยใจจริงๆนะฮะว่าพวกมึงเล่นอะไรกันทำไมฟอร์มมันถึงเป็นอย่างนี้ ฟอร์ม drop ฟอร์ม drop แบบ drop ชิบหายนะครับผมสำหรับ โอ จี ในทัวร์นี้ มาดูกันที่ตารางคะแนนกันบ้างนะครับผมอันดับหนึ่งนะฮะถือว่าค่อนข้างสูสีเพราะว่ามีร่วมกันถึง สาม ทีมเลย ก็มี Gaimin Gladiators ทีม Liquid แล้วก็ Tundra Esport นะครับผมทั้ง สาม ทีมเนี่ยชนะ สาม แล้วก็แพ้ หนึ่ง ด้วยกันทั้งหมดนะครับส่วนอันดับ สี่ นะครับผมมีด้วยกัน สี่ ทีมนะครับก็จะมี Entity Mona Spa Nigma Galaxy แล้วก็ Oredo Thunder นะครับผม Entity ชนะ สอง แพ้ สอง นะครับผมส่วน Mona Spa Nigma แล้วก็ Oredo Thunder นะฮะชนะ สอง แพ้ สาม นะครับส่วนอันดับ แปด นะครับผมก็มีทีมเดียวนะครับก็เป็น โอ จี นะฮะแพ้ สี่ นะครับผมชนะเพียงแค่ หนึ่ง เท่านั้นเองขนาดน้องใหม่นะครับผมอย่าง Mona Spa มึงก็ยังไม่สามารถชนะได้นะครับผมแล้วก็การแข่งขันเนี่ยในมือเนี่ยมึงเหลือแค่ สอง เกมเท่านั้นนะครับสำหรับ โอ จี ก็จะเจอกับ Entity แล้วก็ Nigma นะฮะถ้าไม่สามารถชนะได้ทั้ง สอง ทีมเนี่ยเตรียมตัวตกชั้นได้เลยนะครับ โอ จี แหมเป็นแฟน โอ จี มันต้องทนหน่อยน้อง โอเคนี่ครับผมและนี่ก็เป็นบทสรุปผลการแข่งขันแล้วก็ตารางคะแนนนะครับผมทั้ง สอง โซนเนี่ยมันช่างเหนื่อยใจจริงๆนะครับกับ โอ จี ช่วงนี้ กดไลค์กด Subscribe เนี่ยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ